สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวบ้านบาร์บี้ของหนูนะคะ เราไปดูกันเลย ไปแล้ว ไปแล้ว ถ้ามีเสียงก็เราขออภัยด้วยนะคะ แป๊บนึงนะ ก็ หนูชื่อเฮเลค่ะ งั้นหนูขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น้องเฮเลอยู่นี่ เฮเล ก็เราก็จะมารีวิวต่อนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นน้องเฮเลนะคะ โอ้สับด้าน เดี๋ยว ผิดด้านพอ ก็มาดูต่อ นี่ก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าสองอันก็จะมีกระจก เดี๋ยวให้ดูตากล้อง อ่านไม่เห็นนะคะ มาดูต่อ นี่จะเป็น เขียนไว้เถอะ โอ้ยขอเปิดก่อนนะคะ นี่ ก็จะเป็น เสื้อผ้าพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะ เป็นเสื้อผ้าของบาร์บี้ บาร์บี้แท้ เรามีบาร์บี้ไม่แท้อยู่
0 ตัว
ขออภัยด้วยนะคะ เสียงหมูหมากาไก่
มีแค่ซิลเนียนนะครับที่ของแท้ ทุกอย่างปลอมหมด
นี่บาร์บี้นะคะ บาร์บี้ก็จะมานั่งอยู่ห้องรับแขก เอ้ย โซนต่อไปก็จะเป็นโซนห้องรับแขก อุ้ย ขอโทษค่ะ เก็บไว้ เฮ้ยเฮีย ป๊าป๊า ป๊าป๊า หนูให้หน่อย อัดคลิปอยู่นะ
ได้อยากได้กระเป๋าใบแบบเนี้ย
โอ้ย ไม่ต้องได้หรอก ขออภัยด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องบรายอยู่ในห้องรับแขก ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นโซฟา อันนี้ก็จะเป็นโซฟาใหญ่ อันนี้ก็เป็นโซฟาเล็ก เป็นนี่เห็นไหมสีส้ม ข้างนอกเป็นสีส้ม ในก็เป็นสีส้มแต่นี่เป็นสีส้มอ่อน นี่ก็เป็นสีส้มเข้มเห็นไหม อุ้ยโทษครับ มาดูต่อ อันนี้เป็นชุดการห้อง โอ้ น้องละ น้องบายเรา ชึบ ก็ต่อ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ก็เป็นห้องนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คือห้องต่อไป นี่ก็จะเป็นโถส้วมนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เปิดปิดได้ โถส้วมเปิดปิดได้ สระว่ายน้ำ เอ้ย ที่อาบน้ำเป็น นี่ก็จะเป็น เครื่องซักผ้า นี่ก็จะเป็นโถส้วมเปิดไม่ได้